กินข้าวกับอกไก่ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่กินคลีน พรุ่งนี้วันที่2อย่าแกะนะฟุก มันอ้วน อย่าแกะนะ อย่า แกะเหรอ อย่า มันอ้วนนะเธอกว่าจะออกกำลังกายได้ เธอจะเอาไขมันเหรอ ฮึบไว้ ตอนนี้รับอิสระครับ แกะเลย อย่านะ ขอบคุณกุหลาบด้วยนะ สะสมหมีแบบิกเหรอ ผมก็เคยสะสมนะ แต่ขายทิ้งไปแล้วอะ รู้สึกว่ามันสวยดีนะ แต่ว่าขายไปแล้ว วางลงลูก แกะเถอะ เก็บเลย ขนาดนี้แล้วเถอะแกเถอะ วันใหม่แล้วกินได้ พรุ่งนี้ไปตีแบตเพิ่ม พรุ่งนี้มีสอบนะเธอ มันอ้วนนะ อย่า เฮ้ย ไม่กินก็ได้ครับ โอ๊ย เผลอแกะทำไงดีเนี่ย ไม่ขอบคุณได้นะครับ mini heart โอ้ย เผลอแกะทำไงดีอะ ถ้าเราทิ้งไว้นี่มันจะหายกรอบไหมนะเนี่ย พรุ่งนี้จะกินได้หรือเปล่า โอ้ยเครียดอะ ทำไงดีอะ เอาหนังยางมัดไว้ จบ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ของขวัญด้วยนะ 1 ชิ้นพอ โอ้ย คือผมแค่กลัวไงว่า ถ้าไม่มัด ถ้าแบบเนี่ยดูดิ มันกลัวมันเหี่ยวไง แล้วเสียดายเงินไง มันแพง กินให้หมดเลย ขอบคุณด้วยนะครับ โดนัท โอ้ย ไม่กินหรอกครับ ผมไม่ค่อยอยากกิน <coughs> ถ้าอยากเครียดกว่าเดิมก็เข้ามาห้องนี้ได้นะครับ ตุ๊กตาสวยจัง แล้วทุกคนจะนอนกันกี่โมงครับ จะนอนกันเลยหรือเปล่า ขอบคุณกุหลาบด้วยครับ จะไปกินขนมตอนคืนนะผมว่าไม่ค่อยดีอะไร ผมมีมายากล ทำให้ชิ้นนี้หายไปได้ อยากรู้ไหมครับผมมีมายากลทำให้ชิ้นนี้หายไปได้ นับ1 ถึง 3สิครับมันจะหายไป หนึ่ง สอง ยังไม่หายไปเอาใหม่ หนึ่ง สอง